สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเดินแถวกินซ่านะคะ ในโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะคะ มาเดินแถวกินซ่า คุณเพื่อนนะคะมาจากเมืองไทยนะคะ ก็ พาไปทานร้านอาหารซาบูเซ็นนะคะ ที่อยู่สาขากินซ่านะคะ มาถึงร้านแล้วนะคะ ก็จะนี่เลย <laughs> ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะคะ ร้านเขาก็จะเป็นเคาน์เตอร์ แล้วก็มีหม้อชาบูให้แต่ละคนเลยนะคะ อยู่ข้างหน้าเป็นเคาน์เตอร์นะคะ แล้วก็ตรงข้างในเคาน์เตอร์นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบ จะสไลด์หมูหรือว่าเนื้อสดๆเลยนะคะ สไลด์ให้เราเห็นเลยนะคะ ก็นี่แหละค่ะ อาหารมาแล้วนะคะ นี่มีอาหารให้เลือกนะคะ แล้วก็ตุ๋ยสั่งเป็นชาบูหมูนะคะ เพราะว่าตุ๋ยไม่ทานเนื้อนะคะ ดูเขาสไลด์หมูมาได้บางมากเลยนะคะ นี่มาทานอวดเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ น้ำจิ้มมีสองแบบนะคะ คือน้ำจิ้มงาแล้วก็ น้ำจิ้ม แบบเปรี้ยวนะคะ นี่ค่ะ แบบเปรี้ยวก็จะมี ต้นหอมแล้วก็หัวไชเท้าฝน นะคะ แบบเผ็ดนะคะ ก็ ตุ๋ยสั่งชาบูหมูนะคะ ส่วนคุณสามีสั่ง สุกี้ยากิเนื้อนะคะ น้ำซุปสุกี้ยากิก็จะ ไม่เหมือนกับชาบูนะคะ ของเขาจะข้นแล้วก็มีไข่มาด้วยนะคะ ไข่สด อืม เนื้อเขาสไลด์มาแบบบางมากเลยนะคะ แบบโอ้โห น่าทานมากเลย นี่แหละค่ะ วิธีทานแบบคุณสามีก็จะเอาเครื่องทุกอย่างลงไปในหม้อนะคะ แล้วก็ เอาเนื้อนะคะ เอาเนื้อลงไป ลวกนะคะ นี่เพื่อนๆ น่าทานไหมคะ น้ำจิ้มนะคะ น้ำซุปเขาแบบ พอเราทานเสร็จแล้วนะคะ ก็จะ ทำเป็นข้าวต้มได้นะคะ น้ำซุปเขานะคะ นี่วิธีทาน สุกี้ยากินะคะ พอเราลวกเนื้อเสร็จหรือว่าเนื้อเนื้อวัวหรือว่าเนื้อหมูนะคะ แล้วแต่เราจะเลือกนะคะ พอลวกเนื้อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเอาเนื้อขึ้นมานะคะ แล้วก็จุ่มในไข่นะคะ ไข่สดที่เราตอกแล้วก็ตีให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะมีข้าวด้วยนะคะ มีข้าวสวยแล้วก็ข้าวต้มนะคะ แล้วแต่เราจะเลือกแล้วก็เส้นนะคะ นี่ หลังจากลวกเนื้อเสร็จแล้วนะคะ ก็มาจุ่มในไข่นะคะ จุ่มในไข่แล้วก็ทานเลยนะคะ ก็จะอร่อยนะคะ ตุ๋ยไม่ทานเนื้อก็ไม่รู้ว่าอร่อยขนาดไหนนะคะ พอดีนี่ที่ตุ๋ยสั่งก็คือ หมูนะคะ ก็หมูชาบูนะคะ ก็เอาหมูลงไปลวกนะคะ จุ่ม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 ไปนะคะ แบบหม้อเดือดดีมากเลยนะคะ จุ่มจุ่มจุ่มเสร็จนะคะ แล้วตุ๋ยก็จะเอามาจิ้มกับน้ำจิ้มแบบเปรี้ยวนะคะ นี่ก็จะมีหัวไชเท้าฝนแล้วก็ต้นหอมสไลด์นะคะ ห่อแบบนี้เลยนะคะ นี่น่าทานไหมคะ มาทานด้วยกันนะคะ ตุ๋ยสั่งข้าวต้มถั่วแดงนะคะ นี่ค่ะผักสำหรับหม้อชาบูสำหรับชาบูนะคะ อืม นี่ค่ะข้าวต้มก็น่าทานมากเลยนะคะ คือข้าวต้มถั่วแดงนะคะ ข้าวต้มสุขภาพนะคะ นี่เขาแยกหม้อให้คนละหม้อเลยนะคะ ก็สะดวกสบายดีนะคะ นี่ในจานผักเขาก็จะมีให้หลายอย่างมากเลยนะคะ ผักมีทั้งสาหร่าย มีทั้งผักกาดขาว แล้วก็ต้นหอมเห็ดนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นสำหรับหม้อร้อนนะคะ สำหรับทานชาบูนะคะ อืม นี่แหละค่ะ สไตล์การกินของแต่ละคนก็เหมือนไม่เหมือนกันนะคะ อย่างตุ๋ยเนี่ยก็จะใส่ผักลงไป แล้วค่อยเอาหมูไปลวกนะคะ เดี๋ยวตุ๋ยจะชิมข้าวต้มให้ดูนะคะ ดูเพื่อนๆดูข้าวต้มถั่วแดงนะคะ นี่อร่อยมาก นานๆกินทีก็อร่อยนะคะ อืม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ตุ๋ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ มาทานชาบูด้วยกันนะคะ อร่อยมากนะคะ นานๆจะได้เข้ามาในโตเกียวนะคะ อืม ก็ ตุ๋ยก็ไม่ได้ค่อยได้เข้ามานะคะ ส่วนมากทานชาบูก็จะทานแถวบ้านนะคะ พอดีว่า วันนี้พิเศษหน่อยนะคะ ก็เลยมาเดินแถวกินซ่านะคะ นานๆจะมาเดินทีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ตุ๋ยก็ยุ่งมากนะคะ ทำงาน full time เนี่ยไม่แทบจะไม่มีเวลาไปไหนเลยนะคะ วันอาทิตย์วันหยุดก็ขับรถเข้าโตเกียวไปขนของให้ลูกนะคะ คือเตรียมย้ายนะคะ อืมสำหรับคลิปนี้ก็มาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชม ดูกันไปเพลินๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจร้านนี้นะคะ ก็ส่งคอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวตุ๋ยจะปักหมุดให้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ